สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปขั้นตอนการทำชิ้นงานวงกลมและดาวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนเปิดโปรแกรม Flash ขึ้นมานะครับก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนเลือก Flash File Action Script 3.0 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นหน้าต่างปกติทั่วไปนะครับให้นักเรียนทำการเปลี่ยนจาก Essential นะครับเลือกระบบคลาสสิกนะครับ ก็จะได้หน้าต่างเหมือนโปรแกรม Flash เวอร์ชันเก่าๆนะครับ เมื่อเราได้หน้าต่างแฟลชประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวครูให้นักเรียนนะครับทำการขยายเครื่องมือในส่วนนี้นะครับขยายออกอีกสักประมาณ2แถวนะครับโดยให้นักเรียนนะครับนำเมาส์นะครับไปไว้ตรงแถบสีเทาๆในส่วนแถบของเครื่องมือนะครับแล้วก็ทำการคลิกซ้ายนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น2แถวนะครับเราจะได้สร้างชิ้นงานเลือกเครื่องมือได้ง่าย ยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะสร้างชิ้นงานวงกลมก่อนนะครับให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกที่ layer 1เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าวงกลมนะครับจากนั้นก็ Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนเลือกวงกลมนะครับโดย เครื่องมือวงกลมนะครับจะอยู่ตรงส่วนของสี่เหลี่ยมในส่วนนี้นะครับให้นักเรียนทำการคลิกซ้ายแช่ไว้นะครับแล้วก็จะปรากฏเครื่องมือของวงกลมขึ้นมานะครับให้นักเรียนทำการเลือกรูปวงกลมนะครับจากนั้นนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ส่วน ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสีของเส้นนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือสีของพื้นนะครับนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งสีของเส้นและก็สีของพื้นนะครับครูขอเปลี่ยนเฉพาะสีของพื้นนะครับ ครูเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถวาดรูปวงกลมได้เลยนะครับครู ขอวาดฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อครูที่จะให้วงกลมนะครับเคลื่อนย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับครูขออนุญาตนะครับเอาวงกลมมาไว้ฝั่งตรงนี้นะครับ และก็นักเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับให้นักเรียนนะครับเอาวงกลมไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่เราจะให้วงกลมนะครับเคลื่อนย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เราได้วงกลมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องคลิกที่ layer วงกลมก่อนนะครับเพื่อทำการกรุ๊ปวงกลมนะครับกรุ๊ปวงกลมนะครับนักเรียนสังเกตว่าวงกลมของเรานะครับ จะมีรูป จุดปะปะนะครับอยู่นะครับ เราจะต้องทำการให้อยู่กรุ๊ปเดียวกันก่อนนะครับเพราะอะไรนะครับต้องให้อยู่กรุ๊ปเดียวกันเพราะว่าสมมุตินะครับว่าถ้านักเรียนนะครับทำการเคลื่อนย้ายวงกลมนะครับถ้านักเรียนทำการเคลื่อนย้ายวงกลม จะไปแต่สีพื้นนะครับหรือไปแต่เส้นนะครับเส้นเห็นไหมครับจะมาแต่เส้นซึ่งทั้งสองชิ้นนี้มันจะแยกออกจากกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการกรุ๊ปนะครับ เราจะต้องทำการกรุ๊ปวงกลมนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตวาดใหม่นะครับ วงกลมนะครับถ้าจากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับทำการคลิกวงกลมนะครับคลิก layer วงกลมนะครับแล้วก็กดปุ่ม Ctrl G นะครับสังเกตว่าจะมีสี่เหลี่ยมครอบนะครับสังเกตว่าจะมีสี่เหลี่ยมครอบซึ่งตอนนี้แล้วเราสามารถเคลื่อนย้ายวงกลมไปที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งเส้นขอบและ สีพื้นนะครับก็จะไปด้วยกันนะครับ อันนี้เราได้แล้วนะครับวงกลมนะครับจากนั้นเราก็จะกำหนดค่านะครับให้วงกลมวิ่งนะครับ ครูขอเลือกสักประมาณเฟรมที่30นะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับเลือกเฟรมที่30นะครับแล้วก็กดปุ่ม F6 นะครับกดปุ่ม F6 นะครับจากนั้นทำการเคลื่อนย้ายวงกลมมาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับทำการเคลื่อนย้ายวงกลมมาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับ การที่นักเรียนจะเคลื่อนย้ายวงกลมได้นะครับนักเรียนจะต้องมาคลิก selection tool ก่อนนะครับถึงจะเคลื่อนย้ายวงกลมได้นะครับ ตอนแรกนะครับวงกลมของครูอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปครูจะเอาวงกลมมาไว้ฝั่งตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้นักเรียนลองตรวจสอบดูนะครับให้นักเรียนคลิกจุดแรกนะครับหรือเฟรมแรกนะครับว่าวงกลมอยู่ฝั่งตรงนี้หรือไม่นะครับแล้วก็ให้นักเรียนคลิกจุดที่2ก็คือเฟรมที่30นะครับว่าวงกลมอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับต่อไปเราก็จะกำหนดค่าให้วงกลมวิ่งนะครับให้นักเรียนทำการเลือกเฟรมที่2ถึงเฟรมที่29เฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับให้นักเรียนทำการคลิกขวานะครับ ให้นักเรียนทำการคลิกขวาตรงประมาณเฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้ในช่วงนี้นะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับทำการเลือก Select Classic Tween นะครับเพื่อกำหนดค่าให้แสดงนะครับหรือแสดง Movie นะครับก็คือแสดงการเคลื่อนไหวนะครับให้นักเรียนทำการคลิกขวาแล้วเลือก Select Classic Tween นะครับแล้วก็นักเรียนสังเกตว่าจะมีเส้นตรงนะครับก็แสดงว่า ในช่วงนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับ จากนั้นให้เรียนลองกดปุ่ม Enter ดูนะครับว่าวงกลมของเราวิ่งหรือไม่นะครับ กดปุ่ม Enter นะครับวงกลมของเราก็จะวิ่งนะครับกดปุ่ม Enter วงกลมของเราก็จะวิ่งนะครับ เราได้แล้วนะครับชิ้นงานวงกลมนะครับต่อไปเราจะทำชิ้นงานดาวนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการ new layer นะครับ new layer เลยนะครับเราจะสร้างชิ้นงานต่อไปนะครับ new layer นะครับก็จะปรากฏ layer 2 ขึ้นมานะครับให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าดาวนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียน เปลี่ยนจากวงกลมนะครับเป็นดาวนะครับโดยคลิกตรงวงกลมแช่ไว้นะครับแล้วก็เลือก Polystar Tool นะครับเลือก Polystar Tool นะครับจากนั้นนักเรียนสังเกตว่าจะมีหน้าต่าง Property ขึ้นมานะครับหน้าต่าง Property ในส่วนนี้จะมีคำว่า Option นะครับในส่วนของ Option ให้นักเรียนคลิก ปุ่ม Option นะครับแล้วก็จะปรากฏหน้าต่าง Tool Setting ขึ้นมานะครับให้นักเรียนสังเกตดูตรงคำว่า Style นะครับให้นักเรียนเปลี่ยนจาก Polygon นะครับเป็นคำว่า Star นะครับ เปลี่ยนจาก Polygon นะครับเป็นคำว่า Star นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก Number of Size นะครับนักเรียนต้องการ Number of Size จำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนต้องการเอาสักประมาณ10นะครับก็ได้นะครับก็เป็นจำนวนแฉกของดาวนะครับว่านักเรียนต้องการกี่แฉกนะครับสมมุติว่าครูเอาสัก10นะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนักเรียนสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับสีที่นักเรียนต้องการก็อยู่ตรงนี้นะครับสีหรือว่าจะมาเลือกตรงในส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาเลือกในส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สีของเส้นนะครับเราต้องการเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นอันนี้ก็เป็น ขนาดของเส้นนะครับสโตรกนะครับว่าเราต้องการเอาเท่าไหร่นะครับจากนั้นก็ให้นักเรียนทำการวาดรูปดาวได้เลยนะครับ นะครับเราก็จะได้รูปดาวนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการคลิกประมาณเฟรมที่30นะครับ คลิกซ้ายเฟรมที่30นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม F6 นะครับกดปุ่ม F6 นะครับตอนนี้ดาวของเรานะครับแยกเป็น ระหว่างเส้นนะครับกับสีพื้นนะครับมันยังแยกกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการกรุ๊ปนะครับให้อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับให้นักเรียนคลิก layer ดาว นะครับให้นักเรียนคลิก layer ดาว1ครั้งนะครับจากนั้นก็ ทำการกดปุ่ม Ctrl G นะครับ Ctrl G ก็คือการทำเป็นกลุ่มนะครับ จากนั้นมันก็จะปรากฏเส้นสี่เหลี่ยมครอบอย่างนี้นะครับ แสดงว่าถูกต้องนะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการกำหนดค่าให้ ดาวนะครับ มีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยคลิกขวาตรงแถบสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือคลิกขวาตรงเฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับของ layer ดาวนะครับ เลือก Select Classic Tween นะครับ เลือก Select Classic Tween จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Property ขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าต่าง Property นะครับจะมี คำว่า Rotate นะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก Auto นะครับ เป็นคำว่า CW นะครับ ก็คือการหมุนนะครับ ถ้านักเรียนเลือก CW นะครับ จะเป็นการหมุนไปทางซ้ายนะครับ ถ้านักเรียนเลือก CCW นะครับ จะเป็นการหมุนไปด้านทิศทางด้านขวามือนะครับ นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก Auto นะครับเป็น CW ก็ได้นะครับ นะครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนทำการกดปุ่ม Enter ได้เลยนะครับ สังเกตว่ารูปดาวนะครับ ก็จะหมุนแล้วก็วงกลมก็จะวิ่งนะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการกดปุ่ม Ctrl Enter นะครับ กดปุ่ม Ctrl แช่ไว้แล้วก็ Enter นะครับ เราก็จะเห็นผลงานของเราได้ชัดขึ้นนะครับ กดปุ่ม Ctrl แช่ไว้แล้วก็ Enter ครับ นะครับ ก็จะโชว์ผลงานนะครับขึ้นมานะครับ ดาวของเราก็จะหมุนวงกลมของเราก็จะวิ่งนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับขั้นตอนการทำชิ้นงานดาวนะครับ และวงกลม ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำนะครับ สวัสดีครับ